ไปครับผม
อ่ะนี่เชือกครับผม นี่เด้อเชือกพี่น้อง
อันนี้เสือกครับ
เชือกผูกคอ
7 6 8 6 9 70 71 72 73 74 75 76 77 8 79 8
คนลุกใส่ข่อยป้าไปลุกเขาอีกเนาะ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ ก็สวัสดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้เนาะ เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับ ที่อาจารย์ล้ำมาลงเลขกับน้องต้าเชือกผูกคอนะครับที่นี่นะครับ เดี๋ยวจะได้เลขอะไร เดี๋ยวเราเข้าไปติดตามรับชมกันนะครับ งวดประจำวันที่1เดือนมีนาคมนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกัน ว่าอาจารย์ล้ำ จะสื่อสารกับน้องต้าว่าอย่างไร แล้วก็จะได้เลขอะไรนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยอย่าลืมพิมพ์กันสาธุสาธุนะครับ ไปชมกันเลขน้องต้ากับอาจารย์ล้ำนะครับ ไปกันเลย
ขออภัยครับผม
อ่ะนี่เชือกครับผม นี่เด้อเชือกพี่น้อง
อันนี้เสือกครับ
เชือกผูกคอเนาะ
รัฐบาลไทยให้3งวด
ครับ
น้องต้าน้องต้าน้องต้าให้มาแล้วสองงวดเด้อ
เข้ามาแล้ว 2งวดตรงๆ
นี่เบิ่งเชือกมอตะน้องต้าที่เรานี่เชือก มันเป็นเชือกผูกเป้เด้ เชือกผูกเป้นอนหมู่เฮานี่
มัน แมนผูกหยังก็ได้
แต่ว่ามันผูกอีหยังก็ได้เด้อประเทศนี้
ตนายหลาย
เชือกน้องต้าเชือกผูกคอนะครับ FC โอ้ขอคนละไลค์ขอคนละแชร์เด้อสิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยเด้อ พี่น้องกรุงเทพบางเขนขอบคุณหลาย ๆครับผม
คุณบุญส่วน
ชมจากที่ไหนบอกกันด้วยเด้อขอบ
นะครับทิพวรรณเนาะ ฮะ
ครับ
นับ
นับเลยป่ะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 159 160 161 162 163 164 165
หืม
หืม
165
165
ตีได้165เทื่อ
ครับเคาะ
เคาะ
เคาะอันนี้ได้165
165
ครับ
ครับ ได้แล้ว ได้ตัวเลขแล้ว หมอยังเกาะชื่อหมอ
ซื้อตา
หมอตาหมอตา หมอตาให้แล้ว สาธุนี่เชือกเด้อครับเด้อเชือกเด้อนี่
เป็นจังไดอาจารย์ซื้อเพิ่นในว่าอยู่ดีมีแห้งบ่มาอยู่หม่องนี้ เจ็บไปสุดยอด
อ่ะหมอตาเอ้ย ลงมากินเด้อ ตามาแล้ว ตามาแล้ว สาธุ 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 อาจารย์สั่นละอาจารย์สั่นละ ไม่เคยเห็นอาจารย์สั่นนะคือ สั่นละ
ฮะ
หืม บ่
บ่เว้าหยัง
บอกหยังเลย
ดีใจอยู่
ดีใจแห้ง
บอกแล้วบ่
มื้อนี้เป็นจั่งใดได้กินเบียร์กินเหล้าเอ็มร้อย
เป็นจังไดอิ่มบ่นมเปรี้ยวก็ซื้อมาให้เด้อตาเอ้ย
ดีหมด
สิอยู่นี่เลยบ่ ว่าถ้าอยากอยู่นี่ให้มันตลอดไปเด้อเลขนั่น งวดที่3ก็ให้เขาเด้อตา
งวดที่สามก็ขอให้สามตัวตรงๆเด้อตาเด้อ
ขอสามโตตรงๆแล้วงวดนี้สิเอารถขี่ละเอ้ย โตเลยตาเอ้ย
น้ำตาล
เอาหกตัวเลยบ่
ครับ
สามตัวกันมันถือก้อนเถอะ เพิ่นขาดเหลือในบ่ครับ อยากได้หยังบ่ ข้าวน้ำซ้ำปลาได้อิ่มน้ำสำราญอยู่ตัวมาอยู่นี่ ดีแล้วบ่ สิมีหยังสิเอาหยังเพิ่มบ่บอกได้เด้อ
บักสมกับบ่ปอกเนาะบาง สุรินทร์หรือบ่ปอก
บ่เอาบ่
หืม
รูปหลังไหม
รูปหลัง
ยายสวยรูปหลังไหมท่านพุทธ
ยายสวย รูปหลังเนี่ย
ลูกไปยัง
โอ้ย พอแล้วพอแล้ว
โอ้ บอกให้รูปหลังกี่หัวเลย
ลูกเด้อคอยจุ๊บเลยแหละ
จุบเลย อยู่เลย
ไม่ใช่ลูกเลยเนี่ย มีแต่จังสั่นตัว
มื้อนี้จุดธูปเทียนบ่ดับแหม
แม่
เทียนบ่ดับเสย
เทียนบ่ดับเนาะขนาดลมบักแห้งเนาะ
ลมแห้งจะเทียนบ่ดับ ปกติจุดเทือเทียนดับ
ครับ
คุณทิพวรรณเป็นว่าหยัง
บักสมกับบ่ปอก
ทุกเที่ยวเทียนดับ ปอกบักสมนี่ครับ เออ นี่ให้ยายสวยปอกบักสมให้ เพิ่นสิได้กินหมอตาสิได้กิน
แม่น เอาไว้ทั้งเปลือกมันสิกินเป็นซะบ่
468นะ
ฮะ
468
468
อาจารย์เขียนเองบ่หรือจังได
เขียนเลย 468
468ครับพี่น้อง
4
468
6
ฮะ
ฮะ เหลืออีกสองตัวเอาถามหมอตาก่อน 468เพิ่นให้สามตัวมาแล้ว เหลืออีกสองตัว สองตัวสองตัว
43
43
สองตัว
คนลุกมากเนาะ
มันอยู่หลังเขาหนาว
เท้ารูปหลังในเท้า
รูปหลังให้แน่หนาว
หนาว
รูปหลัง
ถ้าหนาวจังซี่เข่าแท้เลย
เออบีบให้แน่
เฮ้ย
มาคนลุกใส่ข่อยป้าไปฝุ่นก็มาเขาอยู่นี่อีกเนาะ ตาเอ้ย
หกหางเนี่ยหางสั่นพอดี
โอ้ยเบิ่งกับคนลุกสองเทื่อละบ่าวที่เบิ่ง
ขนลุกเลย
โอ้คนลุกเลย
อืม
คนลุกทั้งครัวทั้งเมีย
โอ้ลมแรงแต่เทียนบ่ดับเลย
เออแปลกนะ
แปลกเทียนมื้อนี้บ่ดับ
ลมเบิ่งใบใหม่ที่มือ
เทียนบ่ดับเลย
ตัวเลขได้แล้วนะครับ
แม่นได้ลูก
มันแม่นเด้อตาเด้อ
ของแท้เลยของแท้เลย
ของแท้เลย
ตาเอ้ยตาตาตาแม่นแม่นเด้อตาเด้อ
สีดำแล้วก็เสื้อสีขาว
ของแท้ครับงวดที่สามครับ
ฮะ
ของแท้
ของแท้
ที่สาม
สามงวดซ้อนสามงวดติด
ให้ตรงๆเลยมันบ่ตัวเลยงวด
งวดนี้
ตัวเลยบ่
งวดนี้บ่ตัวเลยพี่น้อง
อืม
เพิ่นคืองาม
เพิ่นมาว่าหยังแน่ครับ
ขนลุกเลยบ่ยายสวย
โอ้ยายสวย
ขนลุก
เลยเห็นเลย
บอกเลยว่างวดที่สามแล้วก็บ่ไปไสแล้วอยู่นี่แหละผมว่า
ครับ
อ๋อ
ว่าจะไปไว้วัดบ่ไป
บ่ไป
บ่ไป
ว่าใหญ่
วัดบ่ไปอีก
สิมาขออยู่นี่เลย
ครับ
เฮ็ดจังไดล่ะเฮาสุนี่
เลขคือทั้งสี่บนสี่ล่าง
สี่บนสี่ล่างสาม
สี่บนสี่ล่าง
เอาโซ่เสือกอีกนะครับหน่อยหนึงนี่เด้อเสือก
นี่ครับเสียครับ
เสือกครับผมนี่ เชือกผูกคอ
เสือกผูกคอ
ตามเล่าก่อนก็ได้ครับ
ตามเล่าก่อนก็ได้ว่าซั่น
อาจารย์ว่าตามเล่าก่อนก็ได้เด้อพี่น้อง
ลาวกับไทยอยู่น้ำกัน
โดยเฉพาะ 43 นี่สองตัวล่างเนาะจะไปลาว
ตามไม่หมดนั่นแหละ
ตามไม่หมดเนาะ
เออตาม
เลขก็คือเลข468แล้วก็43
คือว่าที่มื้อนั้นน่ะ
468แล้วก็43เนาะ
ครับผม
อ่ะพิมพ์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 
งวดนี้ให้สามเนี่ย
หืม
ฮะ
มันว่างวดนี้ให้สาม
ให้สามตัวเลยบ่
สิให้สามตัวเลย
โอ้
อืม
พี่น้อง
คักเลย
งวดนี้
สิให้เขาสามตัวเลย
ตาเอ้ยโปรดภัย
ตาเอ้ยตาตา
งวดนี้สามตัวเลยเด้อตาว่าพี่น้อง
คุณนิวนิว789 สวัสดีครับผม
อ้อสวงว่าหวานเลยกัน
สวงบาบาเลย
สวงวับสวงวับ
บ่ปวดหัวนะ
อ๋อ
ปวดจังไดคนไปจุบหัวอยู่หันมันชูปวดได้
โอ้เดี๋ยวเมีย
นี่ก็มีกระทะ
เมียจุบหัว
เย็นสวยๆเลยนะ
เย็นทักเลยสิโอ้เนี่ยเมียจับหัวให้
เมียเลย
อาจารย์ย้ำมานี่หันหน้ามาทางนี้นะครับ
อาจารย์บอกว่าต้าให้สามตัวเลยงวดนี้
นี่
สี่บนสี่ล่างเลยนะแก่เลย
ตามสัญญาไว้บ่ต้องยกก็ได้แล้วครับคุณนัทพร
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ